ไปอาศัยภาชนะสัตว์น้ำนี่ไม่มีสิทธิ์เรียนรู้ธาตุชีวิตตัวเองได้เลย ไปอาศัยสัตว์น้ำปุ๊บเนี่ย เวลาเราเกิดเป็นพวกสัตว์น้ำเป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก เป็นปลาฉลาม เป็นหอย เป็น ปลาตัวใหญ่ตัวเล็ก ขณะที่เราอาศัยเป็นสัตว์น้ำนั้น พอเราได้อาศัยแล้วปุ๊บเป็นไง เราก็เชื่อว่าเราเป็นสัตว์นั้น เป็นสัตว์น้ำจริงๆ แล้วเราก็ต้องหากิน แล้วเราก็ถูกเขากิน ร่างกายแตกสลาย ถ้าชีวิตเราเขาไม่ได้เป็นอะไรนะ พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าชีวิตเรา ยังคงอยู่เหมือนเดิม และก็รอ ที่จะไปอาศัยในภาชนะต่อไป เมื่อไปได้ภาชนะเป็นสัตว์ ปีก พวกเราก็เริ่ม หากินเหมือนเดิม หลอบเดิมอีหลอบเดิมเลยหากิน แล้วก็ถูกเขากินบ้าง แล้วถ้าชีวิตร่างกายนั้นภาชนะนั้นก็ตายไป ถ้าชีวิตเราก็ออกจากร่างกายนั้น สมมติว่าไม่ได้เป็นสัตว์บกสัตว์ใต้ดิน พอได้มาภาชนะใหม่เป็นสัตว์ตัวเล็ก คลอดออกมาใหม่ๆ เราก็เริ่มหากิน กินเขา เขากินเราบ้าง ร่างกายนี้แตกสลายตายไปอีก เป็นไง ถ้าชีวิตเรา ไปหาร่างกายใหม่ เป็นอยู่อย่างนี้วนอยู่เป็นวัฏฏะวนแห่งการเกิดวนๆอยู่งี้ เผอิญได้มาเกิดเป็นมนุษย์ทีนี้ เปลี่ยนร่างกายมาเยอะมาก เป็นเยอะแยะมากมาย เป็น infinity เลยนะ มาได้ร่างกายเป็น